สวัสดีครับสำหรับช่วงนี้คนละไม้คนละมือเราได้รับเกียรติสัมภาษณ์จากท่านอาจารย์ใจดีอีกท่านหนึ่งนะครับที่จะมาร่วมกันคนละไม้คนละมือสวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ
ชื่อนลินทร์จูเจียมนะคะ เป็นผอ.ของศูนย์การแพทย์แผนไทยปัญญาเกตเพชรค่ะที่ศูนย์ก็เรียกว่าผอ.เกต
อืม
ที่ศูนย์การเรียนรู้ของเราเนี่ยค่ะ ส่งเสริมวิชาการแพทย์แผนไทย ให้กับผู้ที่สนใจที่จะพัฒนาความรู้หรือพัฒนาวิชาชีพค่ะกิจกรรมของศูนย์ของเรานะคะ
อืม
ก็จะมีทั้งการให้ความรู้และก็การออกจิตอาสา
ครับผม
ในหลาย ๆ ด้านด้วยในโครงการนี้นะคะ
อืม
ก็ไม่ใช่ใครก็ได้มาทำในโครงการนี้นะคะ แต่เราคัดผู้ที่มีจิตอาสาจริง
อือฮึ
ๆ วันนี้เราอาจจะมีมาเท่านี้ แต่จริง ๆ แล้วเราฟอร์มทีมเอาไว้อีกสำหรับการออกงานจิตอาสาในการนวดหน้าให้กับสมาคมผู้พิการครั้งนี้ในทุกๆเดือน
อืม
เป็นมืออาชีพเลยค่ะ เรื่องของการเรียนที่เราตั้งใจฝึกก็ยังจัดสรรเรื่องของอาหาร แล้วก็คำนึงถึงจบไปแล้วสามารถออกใบแล้วสามารถไปใช้ทำอาชีพได้จริง จริง ๆ แล้วทางศูนย์ของเราเนี่ยนะคะ นอกจากจะให้วิชาชีพส่งเสริมความรู้เกี่ยวกับการแพทย์แผนไทยให้เราไปดูแลสุขภาพตัวเองเนาะ จริง ๆ ทางศูนย์ก็ยังคำนึงถึงจิตใจด้วย ภายนอกภายในต้องไปคู่กันค่ะเพราะฉะนั้นแล้วทางผอ.ศูนย์บอกเลยนะคะว่าโครงการนี้นะคะ
ครับ
ทางศูนย์ของเรามีความยินดีเป็นอย่างยิ่งค่ะ จะทำให้มันดียิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะ ถ้าเกิดว่าโครงการนี้นะคะ ได้รับการตอบรับนักเรียนเอาไปใช้ได้จริง ให้ประโยชน์ตรงนี้กระจายไปสู่ในหลาย ๆ สังคม
เป็นอย่างไรกันบ้างครับเราได้รับฟังมุมมองและความห่วงใยในคุณภาพชีวิตของคนพิการและสังคมแห่งการแบ่งปันโดยจิตอาสาอย่างที่อาจารย์บอกแล้วว่าไม่ใช่งดงามแต่ใบหน้ามันต้องมาจากหัวใจด้วยนะครับมันถึงจะทำให้เรานั้นดูดีมีคุณภาพนะครับ
ใช่ค่ะ ค่ะ
สำหรับวันนี้ครับอาจารย์น้องทรายเองเนี่ยครับก็เป็นนายกสมาคมนะครับแล้วก็อยากจะถามน้องทรายว่าภารกิจหน้าที่ของสมาคมแห่งนี้นะครับน้องทรายมีพันธกิจอย่างไรกับคนพิการและจะสามารถนำความรู้จากการฝึกฝนเนี่ยไปมอบให้กับคนพิการได้อย่างไรครับผม
คือสมาคมส่งเสริมและพัฒนาคนพิการไทย มีภารกิจที่ช่วยส่งเสริมอาชีพให้คนพิการให้มีงานทำนะคะ ให้มีรายได้ ซึ่งในโอกาสอันดีวันนี้นะคะ ก็ได้ท่านผอนะคะ ที่จะมาช่วยอบรมเรื่องของการนวดหน้าให้นะคะ เพื่อเป็นอาชีพใหม่สร้างรายได้ให้สู่คนพิการของจังหวัดชลบุรีของเรานะคะ
แล้ววันนี้ครับน้องทรายได้เตรียมตัวสำหรับคนพิการไว้กี่ท่านครับ
วันนี้นะคะเราก็ได้เตรียมคนพิการเอาไว้ทั้งหมดนะคะสิบคนแต่ว่าณตอนนี้ของเราจะจัดไว้ ที่สามคนก่อน ก็จะมีเป็นผู้พิการนะคะทางการได้ยิน ซึ่งในการนวดเนี่ยอย่างอาจารย์ได้แจ้งไว้คร่าวๆแล้วว่าถึงร่างกายไม่สมบูรณ์แข็งแรงแต่ว่าจะต้องมีมือที่สมบูรณ์นะคะ เพราะว่าจะต้องใช้ประสาทสัมผัสในการนวดหน้าในการเรียน แล้วก็จะมีเป็นผู้ปกครองของคนพิการ คือผู้พิการเนี่ยเป็นผู้พิการติดเตียงนะคะ เขาไม่สามารถที่จะสร้างอาชีพหรือทำอาชีพได้นะคะ เราก็เลยให้ผู้ดูแลของเขาอะค่ะมาเรียนรู้ตรงนี้และนำไปประกอบอาชีพเพื่อสร้างรายได้เลี้ยงครอบครัวดูแลคนพิการคนนั้นค่ะ
สุดท้ายนี้ครับอยากให้ท่านผอ.เกตนะครับช่วยบอกหน่อยครับว่าผลลัพธ์ของการที่จะเข้าฝึกอบรมในการนวดกระชับใบหน้ามันมีประโยชน์อะไรกับใบหน้าของเราครับ
ปกติการดูแลใบหน้าของเราเนี่ยนะคะ มันจะได้แค่ระดับผิวๆเท่านั้นเองไม่ว่าเราจะทาครีม
อืมครับอาจารย์
counter brand หรืออะไรก็ตามเนี่ยนะคะ
ครับ
ก็จะเป็นอะไรที่ค่อนข้างที่จะดูแลถึงชั้นลึกยาก ทีนี้การนวดนะคะของเราเนี่ยจะต้องนวดถึงชั้นที่เป็นผิวชั้นลึกที่สุดนะคะแล้วก็จะต้องมีขั้นตอนหลายๆอย่าง
อืม อืมครับ
ไม่ว่าจะเป็นการนวดเพื่อขจัดสิ่งที่มันไม่ไม่ใช่สิ่งที่ดีที่ควรจะอยู่ในใบหน้านะคะออกไป แล้วก็นอกจากนั้นจะเป็นการนวดกระชับเดนน้ำเหลือง
อืม โอ้ครับ
ซึ่งตรงนี้สำคัญมากนะคะการนวดหน้าทั่วไปนี่อาจจะไม่ถึงในชั้นนี้นะคะแต่ตรงนี้จะเป็นการกำจัดเดนน้ำเหลืองให้เอาไปทิ้งถูกที่จะสามารถผลักออกไปได้เลยเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยนะคะ
อือฮึ ครับ อืม ครับ
สิ่งที่จะตามมาก็คือความสมบูรณ์ตั้งแต่เริ่มแรก
อืม
แล้วก็จะนอนหลับลึกด้วย เพราะว่าปกติเราเป็นมนุษย์เนาะเราสามารถออกกำลังกายได้
ครับอาจารย์ ครับ
แต่ตรงช่วงของใบหน้าเราออกกำลังกายไม่ได้
อ๋อ
เพราะฉะนั้นตรงนี้เป็นศาสตร์ลักษณะของการออกกำลังกายให้กับกล้ามเนื้อของใบหน้า
โอ้ครับ
และเป็นการกำจัดของเสียทางร่องน้ำเหลืองให้ออกไปนะคะ
ครับโอ้โหอันนี้ก็เป็นความรู้ใหม่นะครับ
ค่ะ
ค่ะ
ทั้งทางผมเองแล้วก็นายกน้องทรายเองก็จะเพิ่งได้รู้นะครับว่า
ค่ะ ใช่ค่ะ
ค่ะ
บนใบหน้าของเรามีกล้ามเนื้อและต้องการที่จะออกกำลังกายคล้ายๆกับสัดส่วนอื่นๆ
ใช่ค่ะ ใช
นะครับเพื่อสร้างความแข็งแกร่งนะครับวันนี้ครับเราจะมาร่วมกันติดตามนะครับว่าเอ๊ะกล้ามเนื้อบนใบหน้าของเราเนี่ยมันอยู่ตรงไหนอย่างไร
่
ค่ะ
ใช่
นะครับและที่อาจารย์บอกเอ๊ะน้ำเหลืองหรือส่วนที่ไม่ดีเนี่ยมันจะออกไปได้อย่างไรโดยวิธีการอย่างไรเราก็ยังสงสัยกันอยู่ใช่ไหมครับสำหรับวันนี้ผมชีวนนท์กับคนละไม้คนละมือต้องขอขอบพระคุณนะครับท่านผอ.เกตแล้วก็นายกน้องทรายนะครับที่มาร่วมพูดคุยนะครับที่จะร่วมกันคนละไม้คนละมือในการส่งเสริมให้คนพิการมีอาชีพมีงานทำนะครับในหลักสูตรการนวดกระชับใบหน้า
ขั้นตอนแรกนะคะ ก็จะมาถึงขั้นตอนการทำความสะอาดใบหน้าก่อนนะคะ เพราะว่าบางครั้งนะคะ ลูกค้าหลาย ๆ ท่านแต่งหน้ามานะคะ เราก็จะทำความสะอาดขั้นตอนแรกโดยการที่ใช้น้ำมันมะพร้าวนะคะ ในการทำความสะอาดเบื้องต้น
เบื้องต้นนี้เราใช้น้ำมันมะพร้าวใช่ไหมครับอาจารย์
ใช่ค่ะ ใช้น้ำมันมะพร้าวในการ
อ๋อ
ดึงเครื่องสำอางนะคะ ออกมาจากผิวหน้าของเรานะคะ
อืม
ค่ะ แล้วก็ผู้นวดเองก็ต้องมีการป้องกันนะคะมือไม้ก็ต้องทำความสะอาดนะคะ
ครับผม อืม ได้กลิ่นหอมของน้ำมันมะพร้าวเลยนะอาจารย์นะ
ใช่ค่ะ อันนี้คือเกรดที่เราใช้ทานได้เลยค่ะ
อื ม
ชั้นล่างค่ะ
บริเวณดวงตาของลูกค้าที่เราจะต้องบอบบางนะคะ เบาๆ เพราะว่าเป็นการเกิดริ้วรอยได้เร็วนะคะ
อืม
แล้วก็ป้องกันการทำให้ดวงตาของลูกค้านะคะ ได้รับการกระทบกระเทือนเราต้องค่อยๆนะคะ รู้สึกเป็นไงบ้างคะ
อืม
<laughs>
รู้สึกเหมือนขนาดหลับตาแต่ดวงตาเปิดกว้างอะครับอาจารย์เวลาอาจารย์รีดออกไปด้านข้าง
ค่ะ
นอกเหนือจากการนวดที่ใช้ฝ่ามือนะครับอาจารย์ยังเคยบอกผมว่ามันต้องมีศาสตร์และศิลป์ในการผสมผสาน
ใช่ค่ะ เดี๋ยวดูนะคะ คนที่นอนก็จะไม่เห็นลีลา นี่คือการระเบียบการวางมือนะคะ แล้วก็มีการโยกนะคะ
อือฮึ
ตัวแล้วก็โน้มตัว มันจะเป็นเหมือนลีลาการร่ายรำบนใบหน้า แต่ขั้นตอนนี้ก็จะยังไม่เห็นจนกว่าขั้นตอนการนวดนะคะ
อื
แบบนั้นค่ะ
มครับ คือนอกเหนือจากการใช้น้ำหนักของฝ่ามือแล้วยังต้องผสมผสานในเรื่องของศาสตร์ศิลป์นาฏศิลป์เข้าไปนะครับ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ต่อไปเราก็จะเป็นการลง
เอ่อ
คลีนซิ่ง นะคะ ตัวที่สองนะคะ
คลีนซิ่ง นี่ช่วยอะไรอย่างไรบ้างครับอาจารย์
อันนี้ก็จะเป็นการทำความสะอาดในขั้นตอนต่อมาเพื่อเป็นการบางทีเครื่องสำอางยังตกค้างอยู่
อื
สิ่งสกปรกยังมีอยู่แบบนี้ค่ะ
ม
ขั้นตอนต่อมาระดาจะลงสครับให้ท่านนายกแล้วนะคะ เป็นการผลัดเซลล์ผิวนะคะ
อืม
ต่อไปจะเป็นขั้นตอนการลงการนวดแล้วนะคะ
อ๋อ
เราจะนวดด้วยคอลลาเจนนะคะ
อันนี้เป็นคอลลาเจนสดค่ะผสมทองคำ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ จะไม่แพ้หน้าเวลาเราลงเชิงลึกอะค่ะ
แล้วอย่างคนที่เขาเป็นเอ่อแพ้เครื่องสำอางอะไรง่ายๆอะค่ะ สามารถใช้ได้
ใช้ได้ค่ะ ปกติที่เราเคยไปนวดนะคะเขาจะรีดจนเจ็บ แล้วเราจะหลับไม่ได้เลยเนาะตอนขั้นตอนที่เวลาเขารีดอะค่ะมันจะเจ็บมากเลยค่ะ แต่การนวดแบบนี้จะไม่เจ็บเลยค่ะ
โอเคค่ะ ดูนะคะ มาดูใกล้ๆนะคะ อันนี้แค่แค่เริ่มต้น แล้วยังจะต้องมีการเก็บขั้นตอนอีกเยอะแยะมากมายนะคะ ถ้าเห็นผลลัพธ์ขนาดนี้แล้วนะคะ ก็อยากเชิญชวนนะคะ ผู้พิการและครอบครัวผู้พิการนะคะ มาเรียนกับครูระดาเยอะๆนะคะ ครูตั้งใจสอนมากๆเลยค่ะ เพื่อที่ได้ผลลัพธ์ขนาดนี้นะคะ แล้วก็เราก็จะได้รับลูกค้าได้มากขึ้นค่ะ
แน่นอนครับเป็นอะไรที่ดีมากๆจริงๆสำหรับคนที่จะได้รับการ นวดนะครับและได้รับการเรียนการสอนจากคุณครูและอาจารย์ที่มีความเชี่ยวชาญเป็นอย่างมากนะครับซึ่งศาสตร์นี้ผมบอกได้เลยว่าหาที่ไหนก็ไม่ได้นะครับถ้าคุณไม่ได้มาอยู่กับพวกเรากับคนละไม้คนละมือสำหรับวันนี้ผมทีมงานคนละไม้คนละมือนะครับนายกทรายแล้วก็อาจารย์รัตดาสำหรับวันนี้ผมสวัสดีครับสวัสดีครับ